อัปเดตแปลงผักรายวันนะครับของ HydroPalmnic ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ อีก สิบห้า นาทีบ่ายสองนะครับ ไม่มีแดด แล้วก็ดูท่าว่าฝนน่าจะตกนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นกล้าอายุ สาม วันนะครับ เอ่อ ผมมารับแสงตรงนี้ไว้ตรงหน้าบ้านนะครับ ไม่มีแดด ก็ไม่รู้จะรับอะไรเหมือนกัน เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานี้แดดแรงมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะบ่ายสอง ไม่มีแดดแล้วนะครับ แล้วก็ดูท่าว่าฝนน่าจะตกด้วยนะครับวันนี้ ลอยน้ำลึกเงาๆอยู่นี้ก็คือต้นกล้าอายุ เก้า วันนะครับ อันนี้ก็คือต้นกล้าอายุ เก้า วันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมแบ่งมาลงกล่องอนุบาลแล้วนะครับ กล่องนี้เป็นต้นกล้าอายุ สิบหก วันนะครับ ฝั่งสีเขียวและฝั่งสีแดงนะครับ ไอแดงมันคือนักสู้นะครับ มันดูค่อนข้างปราดเปรียว แต่ว่าไอเขียวมันเป็นนักซิ่งนะครับ <laughs> รากก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จริงพร้อมลงกล่องแล้วนะครับ แต่ว่า กล่องผมยังไม่ว่างให้ลงเลยแฮะ เดี๋ยววันอังคารนี้เก็บผักแล้วก็จะลงชุดนี้เป็นลงกล่องปลูกจริงกันนะครับ ส่วนที่ลงกล่องไปแล้วนั้นก็ยังดูสุขภาพสดใสสวยงามแข็งแรงดีนะครับ รุ่นพี่ที่ลงกล่องไปก่อนหน้านั้นหนึ่งรุ่นนั้น ไม่ต่างกันนะครับ โดยเฉพาะสีแดงนี่ดูดีมากนะครับ สีจัดเข้มชัดนะครับ สวยงาม ถัดมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ สวยงามแข็งแรง สีสันยังคงสดใส และรากนั้นดูดีมากๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือโต๊ะนี้นะครับ สวยงามและเรียบร้อยเป็นระเบียบมากๆนะครับ กรีนคอสนี่ ยังกับก๊อปปี้วางเลยนะครับ ต้นเท่าๆกันหมดเลยเนาะ ฟิลเล่ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ เลสปัตตาเวียด้วยเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับ แปลงนี้มีสามอย่างนะครับ ฟิลเล่ เรดปัตตาเวีย แล้วก็กรีนคอสนะครับ ใครชอบต้นไหนเป็นพิเศษบอกผมด้วยนะครับ และรุ่นใหญ่สุดที่ผมมีอยู่นะครับ พร้อมเก็บเกี่ยววันอังคารนี้นะครับ <laughs> จริงๆก็จะมีบางส่วนที่ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้ว แล้วก็เอาต้นกล้ามาลงไว้แบบนี้นะครับ ฝั่งขนู้นผมจะมีกรีนคอสนะครับ โอ้โห แล้วมันสวยจริงๆ ไม่ใช่สวยแต่ใบนะครับ ไม่ได้สวยแต่ใบแต่ต้นนะครับ แต่ว่ารากของผมก็ สวยนะครับ ค่อนข้างพอใจนะครับ Green Coral ครับ Red ปัตตาเวีย <laughs> แล้วก็ Green Cos นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ HydroPalmnic ประจำวันวันนี้นะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งหมดนี้ผมปลูกกลางแจ้ง ไม่มีหลังคา ไม่มีโรงเรือนนะครับ